จะเอาอะไร เออ เปิดประตูนี้เข้ามาเลยเนี่ย
เอามือเอาไอ้ผักยื่นให้มันดิ หนีบหนีบให้มัน เอากล้วยกันนะ
จะกัดคนมันอะ
ครับยื่นไปเดี๋ยวมันก็โผล่มามันก็เอาเอง นี่แล้วคุยไงอะไรพี่เปิดนะ
เราจะเพิ่งเอาผักกันไม่ได้เลย
อืม อืม
ส่องดูด้วยนะ
อืม
<laughs> มีอะไรกินบ้าง
อืม
อย่านะ อย่าเข้ามานะ
เดี๋ยวพี่เปิดนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตัวนั้นมันไม่หลบ
เออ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  ไปแล้ว โอ้โอ้มาไป
ตัวนี้ตัว
พึ่งอย่าพึ่ง ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางไหนละ อยู่ข้างบน
ไปยัง
นี่พี่มาละ เฮ้ย เอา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 มาแล้ว
มาอีกตัวละอ่ะ
รู้รู้รู้ว่าได้กินนะอ้าวไปไปลงไปปิดปิด งู หรืออะไรคะนี่
อืม ตัวนี้